สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษพบกันระหว่าง ทีมฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธนะครับผม มาดูสถิติสองของทั้งสองทีมที่เคยพบกันนะครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมบอกได้ว่าบอร์นมัธเอาชนะฟูแล่มไปได้สามนัด แล้วก็ฟูแล่มชนะบอร์นมัธได้หนึ่งนัดนะครับ เสมอกันไปสองนัด นัดล่าสุดฟูแล่มบุกไปชนะบอร์นมัธได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับผม เกมสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านฟูแล่มบอกได้เลยว่าแพ้นัดเดียวชนะถึงเจ็ดนัด แล้วก็เสมอสองนัด นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเปสตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทีมอันดับหนึ่งของตารางอย่างฟูแล่ม แล้วก็สิบนัดหลังสุดของทีมเยือนบอร์นมัธนะครับผม สิบนัดหลังสุดของบอร์นมัธก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันชนะหกนัด แพ้สองนัดแล้วก็เสมอไปสองนัด นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนโคเวนทรีแล้วก็เสมอไปสองประตูต่อศูนย์เออสองประตูต่อสองนะครับผม ขออภัย แล้วก็ดูตารางคะแนนโดนไปแปดประตูนะครับ ในในบ้านห้าเกมมองแล้วโอกาสบุกปาชัยกลับออกมามีสูงไม่น้อย แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา ฟันธงฟูแล่มแจมจรัสคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มชนะ สองหนึ่ง น่าจะมีประตูตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ น่าจะ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง สามหนึ่ง แต่ฟูแล่มยิงเกิน เกินต้านแน่นอน เกินราคาต้านแน่นอน ฟันธงที่ฟูแล่มนะครับ ฝากกดติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลนะครับ จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับผม